นะครับวันนี้นะครับเราจะมา ทดสอบความรู้นะครับ ที่เราเรียนไปในครั้งที่แล้วเกี่ยวกับวรรณสีนะครับ ซึ่งวรรณสีเนี่ยก็ประกอบด้วยกี่วรรณะครับ สองวรรณะนะครับได้แก่วรรณะร้อนและก็วรรณะเย็นนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมา เรียนรู้นะครับนะ เพราะว่าลักษณะของสีเนี่ยก่อนที่เราจะนำไปสร้างสรรค์งานเราต้องรู้ก่อนว่า วรรณะร้อนมันเหมาะกับลักษณะชิ้นงานที่มัน ควรจะ สร้างสรรค์ในรูปแบบใดวรรณะเย็นเราควรจะ นำไปสร้างสรรค์ในชิ้นงานแบบใดเช่นครูบอยให้พวกเราวาดรูป พระอาทิตย์กำลังตกดินต้องใช้สีวรรณะไหนครับ วรรณะร้อนนะบางคนสีฟ้าเลยอย่างเงี้ย อาจจะ ไม่ผิดหรอกนะครับแต่มันก็อาจจะยังไม่ถูกต้องนะครับ 100% ทีนี้มาดูนะครับ ภาพแรกนะครับภาพนี้นะครับอันนี้คือสีวรรณะ ร้อนนะครับสังเกตได้จากสี เหลืองแดง ส้มใช่ไหมอาจจะมีสีขาวลักษณะของสีขาวเนี่ย เขาทำให้มันเกิดลักษณะของจุดเด่นนะครับนะใช้ในการสะกิดนะครับซึ่งพวกเราก็จะได้ ทำชิ้นงานในลักษณะนี้นะครับ วรรณะสีร้อนนะครับ ก็แสดงอารมณ์ความรู้สึกเป็นไง ร้อนแรงนะครับอันตรายน่ากลัวใช่ไหมเวลาเรามองเช่นมองหน้าต่างอย่างเงี้ยหน้าต่างของเราสีอะไรครับ สีส้มนะ พอเรามองแล้วเนี่ยมันก็เป็นยังไงครับรู้สึกว่ามันร้อนใช่ไหมเมื่อมันกระทบกับแสงแดดนะครับ ดูวงจรสีนี้นะครับวงจรสีนี้นะครับเป็นวงจรสีที่ แสดงให้เห็นถึงลักษณะของ สีโทน ร้อนนะครับในการสร้างสรรค์งานนักเรียนก็ต้องเลือกนะครับสีนะ บางคนถามว่าครูบอยทำไมสีส้มมันมีหลายเฉดสีจังเลยนะครับอันนี้มันเกิดจากการ ผสมสีขาวนะครับเพื่อเป็นไงลดค่าน้ำหนักลงมานะครับ สีโทนเย็นก็เหมือนกันก็ต้องมีการผสมสีขาวแล้วก็เพิ่มสีดำเพื่อให้ มันเกิดการลดและการเพิ่มค่าน้ำหนักเมื่อเวลาเรามาระบายอย่างเงี้ยใบไม้มีใครระบายสีเขียวสีเดียวไหม มีไหมครับ ไม่มีนะมันต้องมีเขียวที่มันเข้มมากๆหรือเขียวที่มันสว่างมากๆเพื่อให้ภาพมันมีความเด่นชัดนะครับ โอเคนะครับ ด้านบนคือสีวรรณะ ร้อน ด้านล่างคือสีวรรณะ เย็นนะครับซึ่ง ในการสร้างงานก็ต้องเลือกให้ถูกต้องนะครับนะอย่าสับสนนะครับเวลาปฏิบัติกิจกรรมซึ่งชั่วโมงนี้นะครับครูจะให้พวกเราเนี่ย ปฏิบัติกิจกรรมด้วยนะใช้ทักษะการระบายนะครับค่อยๆระบาย นะซึ่งก็ใช้จินตนาการของพวกเราในการสร้างงานนะครับโอเคนะครับ ตัวอย่างงานนะครับนะอันนี้ตัวอย่างงาน สีอะไรครับ โทนร้อนนะซึ่ง ในภาพบางคนอาจจะถามว่าครูบอยทำไมมีสีดำเยอะจังนะครับสีดำคือสีของตัววัตถุนะครับเขาไม่ต้องการให้มันมีรายละเอียดก็เลยใช้ลักษณะของสีดำเนี่ยระบายนะครับให้มันทึบ นะครับโชว์ background พื้นหลังนะครับให้มันมีลักษณะของวรรณสีที่มันเด่นชัดขึ้นนะครับ นะซึ่ง ภาพขวามือนะครับภาพนี้ จะมองดูว่าสีดำมันค่อนข้างที่มันจะยังไง น้อยมากใช่ไหมไม่มีสีดำนะครับหรืออาจจะมีนะครับ แค่นิดเดียวนะครับแต่อันนี้เขาโชว์ลักษณะของสีที่มันเป็นภาพรวมนะครับ สีโทนร้อนที่มันเป็นภาพรวมนะซึ่งมันก็แตกต่างจาก ภาพนี้ใช่ไหม ภาพนี้สีดำจะค่อนข้างที่จะ ปรากฏให้เราเห็นชัดนะครับภาพนี้จะปรากฏให้เราเห็นแค่ นิดเดียวนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราดูเนื้อหาไปแล้วนะครับเราก็มาดูลักษณะของตัวอย่างงานนะครับว่าเขาสร้างงานในลักษณะของโทนสี รูปแบบใดบ้างร้อนและเย็นอันนี้คือสีวรรณะ อะไรครับ วรรณะร้อนนะครับดูลักษณะของโทนสีนะ สีแดงสีส้มสีเหลืองนะครับซึ่งเป็นสีที่มันชัดเจนที่สุดในสีวรรณะร้อนนะครับ ภาพนี้นะครับ สีวรรณะ อะไรครับ วรรณะร้อนเหมือนกันนะครับแต่สีมันอาจจะยังไม่ ชัดเจนมากใช่ไหม พื้นหลังเขาระบายแค่ สีที่มันแบบอ่อนๆนะครับ สีนี้ วรรณะ ร้อนนะครับนักเรียนสังเกตดูนะครับสีไหนที่มันปรากฏที่มันเห็นชัดเจนมากที่สุดสีนั้นก็คือ สีหลักนะครับวรรณะร้อนนะสีเหลืองนะครับเอาอีกสักภาพหนึ่งนะครับ ภาพนี้ วรรณะร้อนนะครับนะซึ่งก่อนที่เราจะสามารถสร้างสรรค์งานลักษณะแบบนี้ได้นักเรียนต้องรู้จักการใช้สีให้เป็นก่อนนะครับการระบายนะครับระบายยังไงนะครับการเลือกใช้สีนะครับซึ่ง เราก็ต้องมีลักษณะตัวอย่าง งาน นะเดี๋ยวครูจะสาธิตวิธีการทำก่อนนะครับ โอเค โอเคนะครับ ลักษณะงานที่เราต้องปฏิบัติในชั่วโมงนี้นะครับ อ้าวบางคนถามว่าครูบอยทำไมมันแตกต่างจากภาพเมื่อกี้ใช่ไหมก่อนที่เราจะวาดภาพได้เหมือนแบบที่ครูให้ดูเมื่อกี้นะครับเราต้องรู้จักวิธีการเลือกใช้สีนะครับสีเป็นไงครับสีที่ครูให้ดูเป็นสีโทนเย็นนะครับนะซึ่งก็ประกอบด้วยสีเขียวสีน้ำเงินสีเหลืองสีม่วงสีฟ้านะครับ ซึ่งสีเหลืองกับสีม่วงเนี่ยมันสามารถอยู่ได้ทั้งสองวรรณะนะครับมันอาจจะไปโผล่ที่วรรณะร้อนก็ได้ หรืออาจจะโผล่ที่วรรณะเย็นก็ได้แต่ต้องเลือกใช้สีในปริมาณที่มันเป็นไงครับ เหมาะสมเช่น 90 หรือ 10% นะครับ สมมติเราระบายสีโทนเย็น 90% ไปแล้วนะครับอาจจะระบายสีโทนร้อนไปอีก 10% นะครับเพื่อให้สีมันมีลักษณะที่มันเด่นชัดขึ้นมานะครับหรือ นะครับ การระบายสีที่มันยังไงคุมโทนนะครับ นะระบายสีที่มันมีลักษณะสีที่มันใกล้เคียงกัน ทีนี้มาดูนะครับลักษณะงานครูบอยจะมีชิ้นงานนะครับกระดาษให้พวกเราเนี่ยคนละ1แผ่นแบบนี้นะครับ จากนั้นให้พวกเราตีกรอบนะครับตีกรอบชิ้นงาน แบบนี้แล้วก็ใช้ลักษณะของเส้นนะครับเส้นตรงเส้นเฉียง มาประกอบกันในแผ่นกระดาษแผ่นนี้นะครับแล้วก็ ให้เลือกสีวรรณะเย็น เอามาระบายนะครับโดยในแต่ละช่องนะครับ ห้ามเป็นสีที่มันซ้ำกัน เข้าใจไหมเช่นช่องนี้ครูบอยระบายสี ฟ้าช่องที่มันติดกันกับสีฟ้าควรระบายสีฟ้าไหมครับ ไม่นะครับอาจจะระบายสีเขียว สีเหลืองสีน้ำเงินหรือสีม่วงก็ได้นะครับ ดังตัวอย่างนะ ขั้นตอนวิธีการนะครับหลังจากที่เรา ร่างภาพรูปร่างรูปทรงเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ระบายสีนะครับตามช่องให้เรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะ น่าจะเข้าใจนะครับโอเคเดี๋ยวจะให้พวกเราลงมือปฏิบัติกิจกรรมนะครับ